อ่ะสวัสดียามเย็นครับผม สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดัมซิ่งนะครับ วันนี้ก็ ยังอยู่กับเจ้าตัวเล็กนะครับรถขุดคูโบต้า kx เก้าหนึ่งขีดสาม ครับ ตักดินใส่รถหกล้อดั้มครับผม วิ่งงานเที่ยวครับ เที่ยวแรกของคลิปครับ <laughs> ก็เป็นเวลาช่วงตอนเย็นแล้วครับผม สี่โมงกว่าๆครับใกล้จะเลิกงานแล้วครับผม ก็วิ่งงานหน้าดินครับ เที่ยวแรกก็พี่นำชัยครับผม แมคโครก็ขับโดยเสียปลายเหมือนเดิมครับ ประจำกับเจ้าตัวเล็กเลยนะครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับผม ปุ้งกีตัวนี้ก็ เป็นปุ้งกี เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นปุ้งกีใหญ่ครับ ความกว้างก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเซนนะครับลึกห้าสิบเซนนะครับ ก็ใช้มา ตักดินใส่รถหกล้อดั้มนะครับ ถ้าปุ้งกีมากับรถนี่จะเล็กเกินไปนะครับ บางคนว่าเอ๊ะใส่ปุ้งกีใหญ่ๆแบบนี้นี่จะ ช้าไหมนะครับ ก็ยังเร็วเหมือนเดิมครับผม ยังเร็วยังแรงเหมือนเดิมครับ
มาแล้วครับตาน้อย
อ่ะตาน้อยก็มาพอดีครับผม แหมเจ้าตัวเล็กนี่ไม่ค่อยได้หยุดพักเลยนะ รถดั้มนี่มาเรื่อยๆครับผม วิ่งอยู่สี่คันครับ ก็เต็มเรียบร้อยครับนี่งานเที่ยวก็ใส่ประมาณนี้ครับ คันนี้เป็นเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ายางแปดสองห้าครับ คันนี้นี่จะยางเล็กกว่าเพื่อนนะครับ <laughs> อ้าว ตาน้อยขึ้นข้างบนเลยครับ
ขึ้นหลังเสือ
<laughs> ภาพบรรยากาศ ตอนเย็นๆก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ สีเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับผม ตะวันเริ่ม รับฟ้าครับ กับแสงแดดอ่อนๆครับผม นี่ครับยังยกเร็วเหมือนเดิมครับ เครื่องก็ไม่โหลดครับผม ยังขุดเร็วยังยกเร็วเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ใส่ปุ้งกีใหญ่นี่จะ โอ้ กี่ตักก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นปุ้งกีติดมากับรถนี่ เพราะว่าปุ้งกีมากับรถนี่มันเล็กครับ คันนี้ก็เป็นดัมยางเก้านะครับ
เอา เงาอ่ะ เงา
อันนี้เป็น เป็นแปดเที่ยวเอาหาขั้นหรือสี่ขั้นเหมือน สี่ อ่ะก็เต็มเรียบร้อยครับผม ของแต่หน่อยคือส่งหลายๆกว่าหมู่อ่ะ
ของมือก็ส่งหน่อยก็มือว่ะ
เออ
ที่หลังใจมันหลายๆเนี่ย
<laughs> อ่ะไปแล้วครับผม
ยังยังไหลอยู่
อ่ะเสียแบ็คมาแล้วครับผม เมื่อกี้ก็มาเร็วครับ
วิ่งไกลครับ
<laughs> เลยทางเข้าบ่อครับผม
ยันโอ้
<laughs>
ย เล่นไก่ยัง เล่นไก่ยังว่างัน
เจ้าจะเบิ้ลทำไมนี่ <laughs> ไปล่องทางยำมึงเนาะ เอาคือบ่ยำ คือบ่ยำ
เล่นไก่ยังว่าไงนี่ ไปบอกให้เรียนเร็ว
เปล่าแล้ว รอเตือฟังไปละ
ไปเลย
เขาเป็นนั่ง เป็นนั่งสูงในเตอร์แม่
มีน้ำกินบ่อยู่เทิงรถ มีน้ำกินบ่ เย็นวะ ใส่ติ๊กบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ คือบ่
น้ำส้มไม่อยู่แล้ว
คือบ่ใส่ติ๊กใส่น้ำแข็งมาแน่วะ อันนี้เบิดไหมเบิด
ทั้งรถเท่นเลยก็มีขวดเขียวๆ
ขวดพี่ที่บ่ เดี๋ยวมาดู น่าจะอีกคนละเที่ยวครับผม น่าจะจบงานครับ ต้องวิ่งให้มันเสร็จครับผมวันนี้นะครับ รถสี่คันนี้น่าจะเสร็จครับผม บอกว่าเหลืออีกคันละหนึ่งเที่ยวครับ แหมเจ้าตัวเล็กนี่ยิ่งค่ำยิ่งเร็วนะ <laughs> เพราะว่าอยากกลับบ้านแล้วครับ <laughs> เสียไปนี่อยู่ไกลครับ เฮ้ย บอมันขึ้นหน่อยเลย
ไม่ได้ทำนี้ เอาพันไถลงไถเนี่ยนะ
โอ้เจอดินเหนียวครับ เจ้าของนาต้องการ ให้พื้นนาต่ำนะครับเอา เฮ้ย บอลน้ำมันเบิดป่ะ <laughs> อ้าวรถเสียแบกดับเองครับ เอาทำไมเครื่องดับน้อหน่อย บอลน้ำมันเบิดแล้วบ่ลูกพี่
กลับไปนี่เด้อบักเจ้าเด้อ ตาสมบัติ
เอา ป๋าทมก็มาพอดีครับโอ้เจ้าตัวเล็กนี่แทบไม่ได้หยุดพักครับ
ติดบ่เนาะ อย่าสตาร์ทมาควรนำผีนะ
<laughs> นึกว่าน้ำมันหมดครับ เอา เต็มเรียบร้อยครับอ่ะส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับโอ้ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ